โอ้ นี่อะไรเนี่ย <laughs> หยดน้ำวะน้ำกับไฟหรือเปล่าที่เล่นกันสองคนไม่น่าใช่ เออใบไม้ เออดินสอ โอ้ย อะไรเนี่ย <laughs> กดพี่หน่อยสิ Sprunki X BFDI รู้สึกว่าเจ้าเวอร์ชันนี้นะครับท่านผู้ชมอยากให้ผมเล่นกันเยอะมากเลยนะฮะ ซึ่งอ่ะเดี๋ยวเรามา โอ้ เดี๋ยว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  โอ้โอ้โอ้ อะไรเนี่ยแดงฉ่ำเลย <laughs> เดี๋ยวมันจะน่ากลัวขนาดไหนเนี่ย ข้างหน้าเป็นเป็นใบไม้กับน้ำกับไฟ ข้างในเป็นอะไรเนี่ยซอสมะเขือเทศฉ่ำเลย <laughs> ตัวอะไรเนี่ยถั่วลันเตาเหรอ เห็นแล้วก็หิวถั่วลันเตาขึ้นมาโอ้ Jesus แดงแดงฉ่ำๆสีเหลี่ยมเออนี่กี่เหลี่ยมเนี่ยหกเหลี่ยมใบไม้น้ำกับไฟลิ้นกับฟันพบกันทีไรเป็นเรื่องใหญ่ น้ำกับไฟไม่แทนหนึ่งมาชิมนี้โอ้ my god ตอนนี้เจ็ดโมงเช้านะครับเออเออผมอยากจะบอกเฉยๆไม่มีอะไร <laughs> เพราะว่าอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วฝั่งผมเนี่ยคือฝนตกด้วยนะเย็นฉ่ำเลยโอ้โหอยากจะหลับต่อแต่ว่าก็ตื่นไปแล้วซัดหน่อยสักอันแล้วกัน F B M R เลยนะเจ้าถั่วลันเตาแมนขอดูคร่าวๆก่อน <laughs> โอ้โอ้ เพลงใหม่ด้วยท่านผู้ชม โอ้โหเดี๋ยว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 โอ้เพลงใหม่โอ้น่าสนใจน่าสนใจ <laughs> อ่ะท่านผู้ชมไปเราไปลุยเลยดีกว่าแต่ว่าก่อนอื่นนะครับผมขออนุญาตนิดนึงนะท่านผู้ชมเอานิ้วเล็กๆของคุณนะครับจิ้มเข้าไปที่ปุ่ม subscribe และกดไลค์ผมหน่อยนะครับมันจะเป็นกำลังใจให้ผมมากเลยนะฮะคลิปนี้ขอสักสองแสนล้านล้านไลค์ <laughs> เลขอย่างหนึ่งนะครับร้าน Bew PaKorn นะครับลิงก์ใต้คลิปนะฮะร้าน Roblox ไอเทมต่างๆ map fish Roblox เอ่อ Blox Fruits ต่างๆเนี่ยมีหมดเลยนะครับ map ดังๆนะครับราคาถูกปลอดภัยหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะลิงก์ใต้คลิปนะครับประมาณนี้แล้วกันไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าเฮ้ อือหือโอ้แอนิเมชันไม่แย่นะครับ โอ้ นอกจาก Sprunki ก็ถือว่าไม่แย่นะครับตัวนี้ล่ะโอ้ไม้ขีดไฟผมเดาถูกด้วย ว่าแล้วมันไม้ขีดไฟจริงด้วยครับ เอ๊ะ แต่ด้านมืดอยู่ไหนนี่ <laughs> ดอกไม้ตัวนี้เหรอโอ้โหดอกไม้แดงเออชมพูมาเลยมันจะด้านมืดได้ไง สี่เหลี่ยม อ่ะฮะเป็นจังหวะกองก่อนนะครับ นี่ตัวนี้เพิ่มจังหวะของฉาบเข้ามานะครับเจ้าสี่เหลี่ยม อ่ะหกเหลี่ยมเหมือนกระถางต้นไม้ดูซิเสียงยังไงโอ้ นี่มันตัวอะไรเนี่ย โอ้โหแรปมันซะด้วยนะครับรู้สึกเหมือนเจ้ารีโมทคอนโทรลอะไรสักอย่างหนึ่งเลย รีโมทแอร์หรือเปล่าไม่น่าใช่ อะไรเนี่ยมันคืออะไรอะ่ะ มีปิดเปิดด้วยนะมีปุ่มแดงแล้วเอาใบไม้เข้ามาซิโบ๊ะ อืม นี่ยิ้มหวานด้วย <laughs> โอ้น่ารักแค่ตอนนี้ โอ้โหด้านมันจะมันจะมีด้าน dark ได้ยังไงก่อน โอ้โหน่ารักซะขนาดนี้ไอ้นี้เป็นเจ้าเลหรือเปล่านี่ หน้าบึ้งบึ้งอย่างนี้หรือเจ้าเกย์เฮ้ยเสียงเหมือนเจ้าเกย์เลยครับตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่มัน Sprunki ชัดเจน อ่าฮะ เสียงเจ้าเกย์ชัดเจนครับเจ้าวงกลม โอ้ วู้ เจ้าตัวนี้นี่เอ่อเจ้าตัวใส่หมวก แรปอย่างนี้เลยครับ เพลงเขานะฮะมีดัดแปลงเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับสำหรับเจ้า เอฟ บี เอ็ม ไอ อะไรนะ <laughs> พูดถูกไหมเนี่ยไปต่อไปครับทำนองขั้นต่อไปเจ้า robot โอ้ แบตเตอรี่ โอ้โห อันนี้เปลี่ยนไปเยอะมาก ใส่มาปากกาด้วย นี่อันนี้คือเจ้าสกายครับเจ้าหมีฟ้านั่นเอง อันนี้คือกรีดการ์ดกรีดการ์ดแมน มา ดวงอาทิตย์ครับกลายเป็นก้อนเมฆไปแล้วลูกอมอ่ะนี่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวได้ยินเสียง <laughs> ท่านผู้ชมดูนะพอรวมกัน มันแปลกๆ <laughs> ไม่ใช่อะไรอ่ะเจ้าต้นไม้เจ้าต้นไม้โอ้ โอ้ นี่ โอ้โหเป็นคอร์ดเปียโนครับ อือหือแน่นขึ้นนะไฟครับไฟ ไฟนี้เปรียบเสมือนไซมอนนะฮะ รวมกันหน่อยสิเป็นไง one two one two one two three let's go แสบหูใช้ได้เลยครับเอาไปเต็มสิบ <laughs> เซตต่อไปเจ้าตัวเลยโอ้ฟองน้ำอันนี้ นายอำเภอ โอ้นี่ไงนายอำเภอ โอ้ยเสียงเพราะขึ้นมากเลยเจ้าคอมพิวเตอร์เขาเจ้าคอมพิวเตอร์โอ้ อันใหญ่มาก หืม อันนี้ เจ้าคอมพิวเตอร์ครับชัดเจนมากโอ้ตัวอะไรดิ โอ้ โอ้ <laughs> แวนด้า ว้าวว้าว มันจะว้าวแค่ไหน โอ้เจ้าสายใหม่อันนี้ <laughs> เห็นแล้วก็อยากกินขึ้นมาเลยโอ้โทษโทษ หิวข้าวโทษทีตอนเช้าก็อย่างนี้แหละ วงกลม นี่ หนุ่ม taste ดีแต่พี่ไป test ยา <laughs> เปลี่ยนไปเยอะเลยนะแกนี่รวมกันก็ประมาณนี้นะครับ ห้าตัวละครสุดท้ายนะหมดเวลาเล่นแล้วครับ <laughs> ดอกไม้ชมพูมาเลย แกจะน่ากลัวแค่ไหนเนี่ยแต่จริงๆแล้วอาจจะน่ารักก็ได้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ เอาออกเลยโอ้ตกใจหมด โอ้ลูกตาท่านผู้ชม เดี๋ยว มีซอสมะเขือเทศนะครับเยอะมาเลยนะฮะไม่รู้ว่าโดนอะไรโอ้กระพริบได้ด้วย <laughs> พี่จะจำสแกร์ไหมเนี่ย ไม่มีใช่ไหมปิดตาก่อนมาหนึ่ง ไม่มีไม่มีโถตกใจหมดเจ้าดินสอ โอ้ นี่เพลงโอ้โห เพลงเปลี่ยนเล็กน้อยครับเจ้าดินสอนะครับ เห็นไส้ข้างในไส้ดินสอนะไม่ใช่ไส้คน เป็นไส้ดินสอเลยครับ อืม ไม้ขีดไฟล่ะแล้วมันจะต่างยังไงด้านมืดคือโอ้ ไม้ขีดไฟแกโดนแขวนคอได้ด้วยเหรออันนี้เหมือนไม่ใช่แขวนคอเนี่ยรัดตัวมากกว่านะ อะไรเนี่ยเพลงเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับเจ้าสี่เหลี่ยมโอ้ปิดเปิดได้ด้วยเป็นเป็นไฟเหรอเดี๋ยวนะ อ่ะเอาเจ้าแบ็คออกไปก่อนอันนี้คืออะไรอ่ะขอฟังหน่อยนะ อ่ะรวมกัน เป็นเจ้าชิงชาบครับ แต่ว่าชิงชาบที่แบบเล่นกับสวิตช์ไฟมากกว่า แต่พี่แกไม่ขยับเลยแฮะเกิดอะไรขึ้นกับพี่แกล่ะ เจ้ารีโมท โอ้ รีโมทเศร้ามาก ไม่นะ โธ่ นี่มันโอ้ โลกมืดโอ้ โอ้อันนี้น่ากลัว โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว เจ้าใบไม้ โอ้เสียงเพลงเปลี่ยนด้วยครับ feel แบบฝั่งเช็คเช็คของเจ้าฝั่งของเม็กซิโกเหมือนเดิมนะครับเหมือนเจ้าตัวนี้เลยถาวันโก อืมอ่ะออกก่อน <laughs> น่ากลัวเดี๋ยวว่าเก็บเจ้าดอกไม้ไว้นะน่ากลัวดีอ่ะแล้วก็ตัวต่อไปครับเจ้าตัวน้ำ โอ้เจ้าน้ำ เจ้าน้ำแบบแบบโอ้ตกใจมากเลยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้ โอ้โห <laughs> รู้สึกว่าเพลงเปลี่ยนไปเยอะอ่ะเจ้าไฟมาข้ามข้ามขั้นหน่อยโอ้ <laughs> เจ้าไฟเป็นไอ้เจ้ากัดหัว เดี๋ยวนะแหละไอ้คนตัวนี้นี่เจ้าตัวนี้โดนกัดหัวครับท่านผู้ชม ไม่รอดครับ <laughs> โอ้โหเจ้าไฟ นี่เกมไม่ได้เอาไปเผาใครเหรอไปกินหัวคนอื่นนี่นะอะไรเนี่ยต่อครับเจ้า robot โดนกัดหัวเหมือนกันอันนี้ เจ้าไฟแกอีกแล้วอ่ะหิวข้าวเรื่อยเนี่ยโอ้นี่ครับความ dark ครับ dark ขึ้นเยอะเลยนะฮะ แล้วก็ทำนองเปลี่ยนไปเล็กน้อยนะครับ ไปครับเจ้าเบลลิงบอลลิงโอ้บอลลิงโอ้โห หน้าหายไปครึ่งหนึ่งแล้ว โอ้เจ้าปากกาครับ โดนเทียมโอ้โห หมึกเยิ้มเลย <laughs> ไอ้นี้ไม่ค่อยน่ากลัวแต่ว่าหมึกเนี่ยคือเปรียบเสมือนกับ ซอสมะเขือเทศของเราเรานั่นเองนะครับ โอ้ไม่นะเจ้าปากกาแมน โดนเล่นแล้วครับอ่ะออกไปก่อนเดี๋ยวค่อยจัดอันดับนะว่าอันไหนน่ากลัวบ้างนะครับก้อนเมฆมา <laughs> ตาเบิกโพรงเลยครับดูดม้ามาแน่นอนทรงนี้อืมเต็มกราฟเลย <laughs> ต้นไม้ แต่ในโหมดนี้มันคือตัวอะไรเนี่ย อ้าวค้างมาแล้วต้นไม้นี่คือต้นไม้ของจริงไอ้นี้เหมือนลูกอมมากกว่าโอ้ ก็ยังมีคนหายเหมือนเดิมครับเสียงไปไรเนี่ยเมื่อกี้ <laughs> ตัวเดียวโอ้โห คนก็ยังหายเหมือนเดิมครับ เจ้าไฟดูแล้ว มาเจ้าตัวในอำเภอครับตอนนี้เป็นสปอนบ๊อบหรือเปล่าเนี่ย หรือขนมปัง โดนยิงหัวเหมือนเดิมครับซอสมะเขือเทศนี่น่าจะเป็นเอ่อไส้เอ่อสตรอเบอรี่ชัวร์ มาครับเข้าไป <laughs> ความน่ากลัวแบบเบิ่มๆครับอันนี้ หน้าจอพี่จะใหญ่ไปไหนเนี่ยมาครับโอ้เจ้าโอ้ เดี๋ยวนั้นโอ้ฆาตกรเจ้าแวนด้านี่ไง ไอ้ฆาตกรโอ้ <laughs> อันนี้โอ้โหนี่น่ากลัวมากเดี๋ยว โอ้โหอันนี้น่ากลัวมาก โอ้เจ้าหนุ่ม test ดีเดี๋ยวพี่ไป test ยาก็ยังไม่ค่อยน่ากลัวนะ โอ้ Jesus โอ้ อ่ะ น่าจะดูครบเรียบร้อยนะครับทั้งหมดโอ้โหนี่มันเวอร์ชันอะไรเนี่ย โอ้โหเพื่อมันคือเหมือนมันเหมือนน่ารักอยู่นะแต่ว่าหลอนสุดๆครับมาเดี๋ยวเราขออนุญาต จัดลำดับตัวที่น่ากลัว <laughs> สุดๆก่อนนี่ครับตัวตัวต่อเอ่อใบไม้ไม่ใช่ต้นไม้ตัวต่อไปคือเจ้าตัวนี้ครับ ก้อนเมฆ เจ้าตัว เอ่อปากกา ไม่พลาดก็คือเจ้าตัวนี้ แต่ก็เจ้าตัวพิงค์ครับอันนี้น่ากลัวสุดแล้วมั้ง <laughs> น่ากลัวสุดๆกับดอกไม้เนี่ยสองตัวเนี่ยน่ากลัวพอๆเลยไม่ใช่แก นี่ มีตัวอื่นอีกไหม นี่นี่เจ้าตัวนี้ก็น่ากลัวนะครับนี่ครับ robot เนาะประมาณนี้แต่จริงๆถ้าจะเปลี่ยนน่าจะเป็นตัวนี้น่ากลัวกว่า รู้สึกว่ามันเขาคือตัวอะไรเนี่ย <laughs> ดูไม่ชัดเลยครับ อ่ะแต่ว่าคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับเจ้า Sprunki X กับ อะไรนะ <laughs> เวอร์ชันอะไรนะลืมอีกแล้วเอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับขอทุกคนนะครับกินข้าวเช้าอย่างอร่อยอร่อยนะฮะ See you ครับผม